สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้พบกับครูอีกครั้งนะคะ ครูสิรินาถพงษ์ธนูค่ะสำหรับวิชาภูมิศาสตร์นะคะ วันนี้เราจะมาเรียนในเรื่องการจัดการทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมเพื่อการพัฒนาอย่างยั่งยืนอ่าก่อนอื่นเรามาเรียนรู้กันก่อนว่าการพัฒนาที่ยั่งยืนคืออะไร เขาบอกว่าการพัฒนาที่ยั่งยืนเนี่ยเป็นแนวคิดในเรื่องของการใช้ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมให้เต็มตามศักยภาพของสิ่งแวดล้อมนั้นๆนะคะโดยเนี่ยเรามองว่าการที่เราใช้ทรัพยากรอยู่ทุกวันนี้นะคะไม่ว่าจะใช้ทรัพยากรธรรมชาติหรือสิ่งแวดล้อมเนี่ยมันเป็นการใช้เพื่อตอบสนองความต้องการของเราเพียงฝ่ายเดียวโดยเราเนี่ยไม่ได้คำนึงว่าสุดท้ายแล้วไม่ว่าจะเป็นทรัพยากรธรรมชาติหรือสิ่งแวดล้อมเนี่ยมันย่อมมีวันหมดไปและเมื่อไหร่ก็ตามที่เราใช้โดยไม่ได้คำนึงถึงผลกระทบที่ตามมาเนี่ยผลสุดท้ายแล้วผลกระทบนั้นจะย้อนกลับมาส่งผลต่อชีวิตของเรานั่นเองนะคะคราวนี้การพัฒนาอย่างยั่งยืนหรือการพัฒนาที่ยั่งยืนเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยมันมีแม่บทนะคะเป็นหลักสำคัญเอาไว้อยู่หนึ่งหลักนั่นก็คือถ้าเราเคยได้ยินเรื่องของ Agenda ยี่สิบเอ็ด นะคะซึ่งหลักเนี้ยถือว่าเป็นแม่บทของการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมซึ่งต่อมาเรื่องที่ครูจะพูดนั่นก็คือเรื่องของการจัดการทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนะคะแต่ก่อนอื่นเราต้องเข้าใจความหมายของการจัดการก่อนนะคะการจัดการคืออะไรนะการจัดการคือการทำงานอย่างมีประสิทธิภาพในรูปแบบต่างๆนะคะโดยนะคะทำให้เกิดกิจกรรมกิจกรรมนี้ต้องดำเนินไปอย่างมีประสิทธิภาพมีวิธีการที่แน่นอนและชัดเจนต่อมามาดูเรื่องของการจัดการทรัพยากรธรรมชาติการจัดการทรัพยากรธรรมชาติคือการดำเนินงานอย่างมีประสิทธิภาพเกี่ยวกับสิ่งที่เกิดขึ้นตามธรรมชาติและสิ่งเหล่านั้นเนี่ยสามารถสร้างประโยชน์ให้กับมนุษย์รวมไปถึงการสงวนทรัพยากรเอาไว้เพื่อให้เกิดประโยชน์กับมนุษย์สูงที่สุด ต่อมาการจัดการสิ่งแวดล้อมนักเรียนอาจจะต้องแยกความหมายกันนิดนึงระหว่างทรัพยากรธรรมชาติกับสิ่งแวดล้อมนะคะทรัพยากรธรรมชาติคือสิ่งที่สามารถเกิดขึ้นเองตามธรรมชาติมีทั้งทรัพยากรที่ใช้แล้วหมดไปกับทรัพยากรที่ใช้แล้วสามารถทดแทนได้นะคะแต่สิ่งแวดล้อมคือสิ่งที่อยู่รอบๆตัวเราซึ่งสิ่งแวดล้อมเนี่ยเราไม่ได้จำกัดว่าต้องเกิดขึ้นเองตามธรรมชาติเพราะว่าสิ่งแวดล้อมเนี่ยเป็นสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้นก็ได้นะคะเหมือนถ้าสมมตินักเรียนนะคะลองมองรอบๆตัวเรา อะไรที่อยู่รอบๆตัวเรา นั่นแหละค่ะคือสิ่งแวดล้อมสำหรับการจัดการสิ่งแวดล้อมนะคะ คือการดำเนินงานเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดภาวะมลพิษ ส่งผลด้านลบต่อสิ่งแวดล้อม จนเกิดผลกระทบต่อการดำเนินชีวิต ต่อมาเรื่องของแนวทางการพัฒนาอย่างยั่งยืนนะคะ เนื่องจากว่าหลายๆ ครั้งที่มีการประชุมของสหประชาชาติขึ้นเนี่ยนะคะ หลายครั้งนะคะมีการนำเสนอวาระเนื่องจากว่าเกิดการตระหนักถึงวิกฤตด้านสิ่งแวดล้อมที่นับวันจะยิ่งทวีความรุนแรงขึ้นนะคะทำให้มีการเสนอแนวคิดนะคะ โดยแนวคิดนี้มุ่งเน้นในการแก้ไขปัญหาสิ่งแวดล้อมมากกว่าการแก้ปัญหาเพียงเศรษฐกิจด้านเดียว คราวนี้เนี่ยภาพนี้นะคะก็คือกรอบของการจัดการสิ่งแวดล้อมนะคะแล้วก็การพัฒนาอย่างยั่งยืน โดยนะคะการพัฒนาแบบก้าวกระโดด การที่สิ่งแวดล้อมเสื่อมโทรม แล้วก็การใช้ทรัพยากรอย่างฟุ่มเฟือยเนี่ย สิ่งที่กล่าวมาทั้งสามอย่างนี้นะคะ เป็นสาเหตุสำคัญนะคะทำให้คุณภาพชีวิตของประชากรโลกเนี่ยลดต่ำลง คราวนี้การประชุมของสหประชาชาตินะคะ เขาก็เล็งเห็นถึงปัญหาตรงนี้นะคะ ก็เลยมีการนำเสนอแนวทางการพัฒนาอย่างยั่งยืน โดยในการนำเสนอครั้งนั้นเนี่ยนะคะมีประเทศสมาชิกทั้งหมด หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด ประเทศลงนามรับรองแนวทางการปฏิบัตินี้นะคะ ซึ่งส่วนสำคัญของแนวทางการปฏิบัตินี้เนี่ยเขาบอกว่าแม้ว่าทุกวันนี้เราจะเน้นเป็นเรื่องของการพัฒนาเศรษฐกิจ แต่การพัฒนาเศรษฐกิจเพียงอย่างเดียวเนี่ยมันไม่ได้ยั่งยืนนักนะคะ ดังนั้นการที่เราจะพัฒนาเนี่ยเราควรพัฒนาไปอย่างสมดุล ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของเศรษฐกิจสังคมและสิ่งแวดล้อม เพราะเมื่อไหร่ก็ตามที่มันเกิดความสมดุลทั้งสามส่วนนี้ เมื่อนั้นการพัฒนามันจะเป็นกันไปอย่างเป็นระบบนะคะ อ่ะเรามาดู อันดับแรกคือการพัฒนาที่ครูบอกไปเมื่อกี้นะคะ การพัฒนาเศรษฐกิจทำยังไงที่จะมีการพัฒนาเศรษฐกิจนะคะที่ยั่งยืน อันดับแรกเขาบอกว่าสิ่งที่เราพึงกระทำที่สุดคือการสร้างความเท่าเทียมกันนะคะ ซึ่งการสร้างความเท่าเทียมเนี่ยมันจะไม่มีการแบ่งแยกชนชั้นนะคะ การกระจายความเท่าเทียมทางเศรษฐกิจจะทำให้มนุษย์เนี่ยสามารถเข้าถึงทรัพยากรได้อย่างเท่าเทียม และเมื่อไหร่ก็ตามที่มนุษย์เนี่ยสามารถเข้าถึงทรัพยากรได้อย่างเท่าเทียม เมื่อนั้นทรัพยากรจะถูกนำมาใช้อย่างมีประสิทธิภาพต่อมานะคะ อันที่สองคือการพัฒนาด้านสังคม โดยเฉพาะเรื่องของการพัฒนาคุณภาพชีวิตของมนุษย์นะคะ มนุษย์เมื่อนะคะอยู่ในสิ่งแวดล้อมที่ดีนะคะ มีคุณภาพชีวิตที่ดี เมื่อนั้นจะสร้างสังคมที่มีคุณภาพ และสุดท้ายคือการพัฒนาสิ่งแวดล้อม เราควรที่จะตระหนักถึงว่าทรัพยากรทุกอย่างเนี่ยใช้แล้วมีวันหมดไป และทรัพยากรแต่ละประเภทเนี่ยมีขีดจำกัดและศักยภาพแตกต่างกัน ดังนั้นเราควรที่จะทำความเข้าใจถึงขีดจำกัด และก็ศักยภาพของทรัพยากรแต่ละประเภทเพื่อให้ใช้แล้วเกิดประโยชน์สูงสุดนั่นเองนะคะ ต่อมาภาพนี้นะคะก็คือเป้าหมายแห่งการพัฒนาที่ยั่งยืนนะคะ ก็เป็นการนำเสนอแนวคิดเรื่องเกี่ยวกับการพัฒนา ซึ่งมีการนำเสนอมาทั้งหมด สิบเจ็ด แนวคิดนะคะ แต่ว่าแนวคิดที่มีความเกี่ยวข้องกับสิ่งแวดล้อมและก็ทรัพยากรธรรมชาติเนี่ยมีอยู่ด้วยกัน ห้า แนวคิดนะคะ แนวคิดที่หนึ่งก็คือไปตรงกับข้อที่หกของหลักเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืนนะคะ ข้อที่หกเนี่ยเป็นการว่าด้วยเรื่องของการพัฒนาคุณภาพน้ำและการเข้าถึงน้ำสะอาด ส่วนข้อที่เจ็ดนะคะก็คือการเข้าถึงแหล่งพลังงานหรือว่าพลังงานที่สะอาด ต่อมาก็คือข้อที่สิบสามนะคะ ข้อที่สิบสามเนี่ยเป็นเรื่องว่าด้วยการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ ข้อที่สิบสี่เป็นการพูดถึงการพัฒนาสิ่งมีชีวิตใต้ทะเลนะคะ และข้อที่สิบห้านะคะการป้องกันการเสื่อมโทรมของสิ่งมีชีวิตบนบก แล้วก็เรื่องของการใช้ที่ดินให้เกิดประโยชน์ ต่อมาค่ะ เรื่องของแนวคิดในการจัดการทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม มาดูข้อแรกเลยก็คือเรื่องของ เราต้องตระหนักเอาไว้เสมอว่าทรัพยากรที่มีอยู่ตามธรรมชาติเนี่ยล้วนแล้วแต่มีศักยภาพที่แตกต่างกัน ดังนั้นสิ่งที่เราพึงกระทำก็คือต้องระลึกเอาไว้เสมอว่าการที่สิ่งแวดล้อมมันมีศักยภาพก็จริง แต่เราควรที่จะใช้อย่างเกิดประโยชน์สูงสุดและมั่นคงมากที่สุดนะคะ ต่อมาข้อที่สองก็คือการจัดการทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมโดยยึดหลักของความสมดุลข้อที่สามเรื่องของการจัดการทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมให้สอดคล้องกับพื้นที่แต่ละพื้นที่ เนื่องจากว่าสิ่งแวดล้อมนะคะ บางพื้นที่สามารถใช้ประโยชน์ได้อย่างเต็มที่ แต่ในอีกพื้นที่หนึ่งอาจจะไม่ได้สร้างประโยชน์ให้กับคนในพื้นที่ได้เลย ดังนั้นเราต้องเข้าใจความแตกต่างตรงนี้ด้วยนะคะ ต่อมาข้อที่สี่ค่ะ การที่เราพูดถึงทรัพยากร การที่เราใช้ทรัพยากร เราต้องพึงระลึกเอาไว้เสมอว่าสุดท้ายแล้วนะคะเราก็คือผู้ที่จะต้องอนุรักษ์ทรัพยากรเหล่านั้นไว้ได้นานที่สุดนะคะ ซึ่งการอนุรักษ์เนี่ยควรยึดบนฐานของการอนุรักษ์วิทยานะคะ ส่วนข้อที่ห้าค่ะ เรื่องของการจัดการทรัพยากรธรรมชาตินะคะ ควรที่จะมีการกำหนดมาตรการให้ชัดเจน และสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือมาตรการดังกล่าวนะคะ ต้องสามารถนำไปใช้ได้จริง และข้อสุดท้ายก็คือการจัดการเนี่ยเป็นการกำหนดแนวทางเพื่อสนับสนุนให้มนุษย์มีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น โดยนะคะทั้งหมดทั้งมวลที่ครูกล่าวมาทั้งหมดหกแนวคิดเนี่ยเราไม่จำเป็นต้องยึดเพียงอย่างใดอย่างหนึ่งนะคะ หากเราต้องการที่จะกำหนดแนวทางหรือการดำเนินมาตรการสักมาตรการหนึ่งขึ้นมานะคะ เราสามารถนำแนวคิดข้างต้นเนี่ยมาประยุกต์ใช้ได้มากกว่าหนึ่งแนวคิด ต่อมานะคะเป็นเรื่องเกี่ยวกับหลักการบริหารจัดการทรัพยากรนะคะ ซึ่งจะมีอยู่ทั้งหมด สิบ หลักการด้วยกันนะคะ อันแรกคือการพัฒนาที่ยั่งยืน การพัฒนาที่ยั่งยืนคือการใช้ ทรัพยากรอย่างเต็มความสามารถและให้เกิดประโยชน์สูงสุด ต่อมาการบริหารจัดการเชิงนิเวศข้อนี้ก็สำคัญนะคะต่อมาระวังไว้ก่อนระวังไว้ก่อนคืออะไรนะคะเราต้องสร้างภูมิคุ้มกันต้องระลึกเสมอว่ามีการปรับเปลี่ยนหรือว่าสามารถมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นได้อยู่ตลอดเวลาดังนั้นเนี่ยเราต้องตั้งรับเขาเรียกว่าเตรียมพร้อมกับการเปลี่ยนแปลงที่จะเกิดขึ้น ต่อมาข้อที่สี่ค่ะคือผู้ก่อมลพิษเป็นผู้จ่ายอันนี้เหมือนเป็นการสร้างความตระหนักรู้ให้กับผู้ที่เป็นผู้ก่อมลพิษนะคะให้เขาเนี่ยมีความรับผิดชอบต่อสิ่งที่เขาสร้างขึ้นนะคะโดยเฉพาะเรื่องของการชดเชยผู้ได้รับความเสียหายหรือได้รับผลกระทบจากมลพิษที่เขาเป็นผู้ก่อต่อมาข้อที่ห้าคือผู้ได้รับผลประโยชน์เป็นผู้จ่ายอันนี้เป็นเหมือนการสร้างแรงจูงใจนะคะกระตุ้นให้ประชาชนโลกเนี่ยเห็นถึงความสำคัญของการอนุรักษ์ธรรมชาติต่อมานะคะเรื่องของการเป็นหุ้นส่วนของรัฐและเอกชนคือก่อนหน้านี้เราเข้าใจว่ารัฐนะคะเป็นหน่วยงานสำคัญแล้วก็มีส่วนสำคัญในการบริหารจัดการทรัพยากรแต่เรื่องนี้มันเป็นการปรับมุมมองใหม่ โดยมองว่าเราทุกคนเนี่ยมีส่วนในการรับผิดชอบต่อสิ่งแวดล้อมทั้งสิ้นต่อมานะคะหลักของธรรมาภิบาลนะคะเป็นการบริหารจัดการภายใต้กรอบความคิดของการยึดคุณธรรมและจริยธรรมต่อมาการขยายความรับผิดชอบแก่ผู้ผลิตอันนี้มันเป็นการขยายความรับผิดชอบตลอดระยะเวลาหรือวงจรของการผลิตนะคะไม่ใช่แค่ว่ารับผิดชอบแค่ผลิตออกมาแต่มันต่างจากเดิมตรงที่ว่าผู้ผลิตเนี่ยต้องมีความใส่ใจตั้งแต่ขั้นถึงการออกแบบผลิตภัณฑ์ว่ามันเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมหรือเปล่านะคะใช้วัตถุดิบที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมหรือไม่หรือระหว่างกระบวนการผลิตเนี่ยปล่อยมลพิษอะไรออกมาสู่สิ่งแวดล้อมบ้างต่อมาการใช้ทรัพยากรอย่างมีประสิทธิภาพอันนี้ก็คือตามตัวเลยนะคะและสุดท้ายสำคัญก็คือสิทธิมนุษยชนเราต้องพึงระลึกไว้เสมอว่าทุกคนมีความเท่าเทียมทุกคนสามารถใช้ทรัพยากรได้เหมือนเหมือนกันนะคะโดยปราศจากการกีดกันนั่นเองต่อมานะคะเมื่อพูดถึงการอนุรักษ์แล้วนะคะสิ่งหนึ่งที่ขาดไม่ได้ก็คือเรื่องของฉลากสิ่งแวดล้อมค่ะซึ่งฉลากสิ่งแวดล้อมเนี่ยเป็นเหมือนการสื่อสารหรือการบ่งบอกความเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมให้ผู้บริโภคได้รับทราบนะคะซึ่งฉลากสิ่งแวดล้อมเนี่ยแบ่งออกเป็นสามประเภทที่สำคัญมีใครเคยเห็นสัญลักษณ์เหล่านี้บ้างนะคะสัญลักษณ์เหล่านี้นะคะอันนี้เป็นสัญลักษณ์ประเภทที่หนึ่งนะคะองค์กรเหล่านี้นะคะไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียนะคะโดยเขาบอกว่าสินค้าประเภทใดก็ตามนะคะที่มีฉลากเหล่านี้อยู่เนี่ยเขาเรียกว่ามีการพิจารณาวงจรสินค้าแล้วว่าเป็นมิตรนะคะหรือเราเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าฉลากเขียวเนี่ยโดยปัจจุบันเนี่ยมีสินค้าที่ได้รับฉลากสีเขียวทั้งหมดสามสิบเก้าชนิดต่อมาฉลากประเภทที่สองเนี่ยเป็นฉลากที่ผู้ผลิตหรือผู้จัดจำหน่ายนะคะบ่งบอกว่าสินค้าของตัวเองเนี่ยเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมนะคะโดยฉลากประเภทนี้ ผู้ผลิตสามารถพิจารณาได้จากตัวเองเลยว่าการผลิตของตัวเองเนี่ยเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมหรือเปล่านะคะถ้าเห็นว่าการผลิตของตนเองเนี่ยเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมก็สามารถติดฉลากนี้ได้เลย และฉลากสุดท้ายคือฉลากสิ่งแวดล้อมประเภทที่สามนะคะเป็นการบ่งบอกว่าผลกระทบของสินค้าเนี่ยส่งผลกระทบมากน้อยแค่ไหนนะคะโดยมีการแบ่งออกเป็นห้าระดับนะคะโดยการวัดนี้นะคะจะมีหน่วยงานเป็นผู้ตรวจสอบอีกทีหนึ่งอ่ะคราวนี้มาดูเรื่องของมาตรฐานสิ่งแวดล้อมนะคะเขาบอกว่าการที่เราจะไปบอกแบบการกำหนดมาตรฐานเนี่ยมันต้องมีเครื่องมือในการศึกษาหรือการวัดนะคะซึ่งเครื่องมือที่ใช้ในการจัดการทรัพยากรที่สำคัญสำคัญก็คืออันหนึ่งเลยก็คือเรื่องของกฎหมายนะคะโดยประเทศไทยของเราเนี่ยมีพระราชบัญญัติส่งเสริมและรักษาคุณภาพสิ่งแวดล้อมนะคะในปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ซึ่งจากพระราชบัญญัตินี้เนี่ยกำหนดให้มีหน่วยงานดำเนินกิจการต่างๆด้วยกันนะคะก็คืออันดับแรกเลยก็คือมีการแต่งตั้งนะคะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิในการให้ความรู้นะคะแล้วมีความรู้และประสบการณ์เกี่ยวกับการส่งเสริมและอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมนะคะเมื่อมีการทบทวนความรู้มีการจัดตั้งคณะผู้ทรงคุณวุฒิแล้วนะคะก็มีการจัดตั้งกองทุนสิ่งแวดล้อมนะคะซึ่งหลักๆเลยกองทุนสิ่งแวดล้อมเนี่ยก็มีหน้าที่ในการคุ้มครองสิ่งแวดล้อมผ่านมาตรฐานคุณภาพสิ่งแวดล้อมนะคะมีการควบคุมมลพิษนะคะการส่งเสริมด้านการเงินและการคลังนะคะมีการกำหนดโทษสำหรับผู้กระทำความผิดแล้วก็มีการดำเนินการลงโทษตามระบบต่อไปซึ่งในปัจจุบันนะคะกฎหมายที่คุ้มครองเกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมของประเทศไทยเนี่ยมีด้วยกันทั้งหมดสิบฉบับด้วยกันนะคะอนอกจากองค์กรเมื่อกี้นะคะยังมีองค์กรที่เกี่ยวข้องกับด้านทรัพยากรและสิ่งแวดล้อมนั่นก็คือกระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนะคะโดยหลักๆนะคะกระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีที่มีความเกี่ยวข้องกับด้านสิ่งแวดล้อมก็เน้นหนักมาในเรื่องของการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมซึ่งต่อมาหลังจากการดำเนินงานของกระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแล้วนะคะก็มีการจัดตั้งกระทรวงอีกกระทรวงหนึ่งขึ้นมานั่นก็คือกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมซึ่งกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมเนี่ยมีหน้าที่สำคัญก็คือการฟื้นฟูทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนะคะอ่ะต่อมากองทุนสิ่งแวดล้อมนะคะจริงๆแล้วกองทุนสิ่งแวดล้อมเนี่ยเป็นองค์กรนะคะที่ให้การสนับสนุนด้านงบประมาณนะคะโดยเน้นการส่งเสริมให้นโยบายเกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมเนี่ยประสบความสำเร็จนะคะแล้วก็นอกจากนี้ยังมีการกำหนดกฎหมายเพื่อให้มีเงินหมุนเวียนเพื่อที่จะเอื้อต่อการดำเนินกิจกรรมนะคะต่อมานะคะนโยบายและแผนการจัดการทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนะคะซึ่งประเทศไทยเนี่ยมีการพูดถึงแล้วก็มีการกำหนดนโยบายเกี่ยวกับทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมเนี่ยตั้งแต่แผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติฉบับที่สี่ซึ่งปัจจุบันเนี่ยประเทศเราเนี่ยใช้แผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติฉบับที่สิบสองนักเรียนจะเห็นถึงระยะเวลาที่มีการปรับใช้เนี่ยค่อนข้างนานนะคะบวกกับปัจจุบันเนี่ยเราดำเนินนะคะนโยบายตามยุทธศาสตร์ชาติ ยี่สิบ ปี วัตถุประสงค์สำคัญก็คือการรักษาความสมดุลของทรัพยากรธรรมชาติและการรักษาคุณภาพของสิ่งแวดล้อมนะคะต่อมานะคะอีกหนึ่งอย่างที่สำคัญก็คือการประชาสัมพันธ์สิ่งแวดล้อมศึกษานะคะซึ่งนะคะการดำเนินการนี้นะคะกิจกรรมนี้เนี่ยเป็นการสร้างจิตสำนึกให้กับประชาชนนะคะให้เห็นถึงความสำคัญของทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมรวมไปถึงการมีส่วนร่วมในการอนุรักษ์นะคะต่อมาแนวทางในการดำเนินในชีวิตประจำวันและการมีส่วนร่วมเกี่ยวกับการจัดการทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมอย่างยั่งยืนนะคะโดยนะคะมีการนำแนวคิด เจ็ด อาร์ เข้ามาใช้นะคะซึ่งแนวทางนี้เป็นแนวทางที่นักเรียนสามารถนำไปประยุกต์ใช้ได้จริงๆในชีวิตของนักเรียน เจ็ด อาร์ คืออะไรเขาบอกว่า เจ็ด อาร์ คือ เจ็ด อุปนิสัยที่สร้างสิ่งแวดล้อมที่ยั่งยืนนะคะ อาร์ ที่หนึ่งคือ reduce นะคะ reduce คือการลดการใช้นะคะก็คือการลดการบริโภคและการหาทางเพิ่มประสิทธิภาพในการใช้งานหรือเครื่องมือเครื่องใช้ต่างๆต่อมาที่สองคือ reuse reuse คือการใช้ซ้ำนะคะก็คือการนำบรรจุภัณฑ์นำกลับมาใช้ใหม่เหมือนอย่างปัจจุบันเนี่ยจะมีการพูดถึงนะคะการนำถุงพลาสติกมาใช้ซ้ำๆหรือว่าการนำขวดพลาสติกเนี่ยไปใช้ในการปลูกต้นไม้หรือแม้กระทั่งการรณรงค์ให้ใช้กล่องข้าวหรือปิ่นโตแทนถุงพลาสติกที่ใช้ใส่อาหารนะคะต่อมา อาร์ ที่สามคือ recycle นะคะ recycle คือการนำกลับมาใช้ใหม่นะคะโดยเราต้องทำการแยกขยะซึ่งการแยกขยะเนี่ยจะสามารถให้เราอะรู้ประเภทของขยะและขยะที่สามารถกลับมารีไซเคิลได้เนี่ยจะมีการส่งต่อเพื่อจัดเก็บและแปรรูปไม่ว่าจะเป็นเรื่องของบรรจุภัณฑ์นะคะพลาสติกแก้วหรือกระป๋องเครื่องดื่มต่อมา repair นะคะ repair คือการซ่อมแซมนะคะเมื่อข้าวของเครื่องใช้พังนะคะเราต้องหาวิธีการหรือรู้จักวิธีการซ่อมแซมเพื่อนำกลับมาใช้ใหม่เพราะเมื่อไหร่ก็ตามที่มันพังแล้วเราเลือกที่จะทิ้งเมื่อนั้นมันจะกลายเป็นขยะนะคะต่อไป refuse นะคะก็คือการปฏิเสธปฏิเสธหรือหลีกเลี่ยงการใช้บรรจุภัณฑ์ที่มีการสร้างปัญหาอย่างเช่นการใช้กล่องโฟมนะคะหรือว่าขยะเป็นพิษต่อมา return นะคะ return คือการตอบแทนนะคะตอบแทนในที่นี้ก็คือการส่งเสริมให้เกิดกิจกรรมในการช่วยอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนะคะรวมไปถึงการสร้างความตระหนักรู้และส่งเสริมให้มีการอนุรักษ์อย่างจริงจัง และสุดท้ายคือ rethink คือการคิดใหม่นะคะหรือการเปลี่ยนความคิดก็คือการที่เราเนี่ยปรับมุมมองนะคะจากเดิมที่เรามองว่าการบริโภคสินค้าเนี่ยสิ่งที่ได้จากการบริโภคก็ทิ้งไปนะคะแล้วกลับมาทบทวนตัวเองใหม่ว่าเฮ้ยเราควรจะปรับเปลี่ยนพฤติกรรมของเราไหมนะคะเราหันมาใช้ผลิตภัณฑ์ที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม ควรจะเป็นอย่างนั้นหรือเปล่าเอาละค่ะวันนี้เนื้อหาที่เรียนในวันนี้นะคะก็หมดเพียงเท่านี้นะคะก่อนจากกันค่ะนักเรียนฝากไว้นิดนึงนะคะเรามาทบทวนแล้วก็ลองวิเคราะห์ดูซิว่านักเรียนคิดว่าเพราะเหตุใด เราจึงต้องมีการประสานความร่วมมือระดับนานาชาติเพื่อการจัดการสิ่งแวดล้อม และทำไมนะคะนักเรียนคิดว่าแนวทางการดำเนินชีวิตในชีวิตประจำวันของนักเรียนเนี่ยมีการร่วมมือหรือว่ามีส่วนร่วมในการจัดการทรัพยากรธรรมชาติหรือสิ่งแวดล้อมอย่างยั่งยืนอย่างไรสำหรับวันนี้นะคะอย่าลืมกลับไปแล้วนะคะอย่าลืมทบทวนบทเรียนสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
ผลิตรายการโดย สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน